ทุกที่ทุกท่าเราสามารถออกกำลังกายได้นะคะพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายค่ะวันก่อนเนี่ยดิฉันได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่สถานที่ออกกำลังกายที่เดียวกันเธอวิ่งเข้ามาแล้วก็บอกว่าดิฉันเป็นไอดอลในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วเสร็จสับพูดเรียบร้อยแล้วก็บอกแหมรู้อย่างนี้หนูไม่น่ามีผัวเลยอะพี่หนูน่าเชื่อพี่ ดิฉันก็ไม่ได้บอกให้ใครไม่มีผัวนะคะคุณเพียงแต่ว่าดิฉันไม่มีเองเท่านั้นเองแต่เธอก็ได้เล่าเรื่องชีวิตของเธอขึ้นมาว่าโอ้โหชีวิตหนูนะไม่น่ามีเลยพี่รู้ไหมชีวิตหนูอะหนูต้องจ้างผู้ชายแต่งงาน1ล้านบาทอีก7ปีต่อมาหนูต้องจ้างหย่าอีก1ล้านบาท ชีวิตเธอน่าสนใจค่ะหลายๆคนอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนและวันนี้เธอก้าวข้ามผ่านเรื่องเหล่านั้นมาได้อย่างไงขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอัญ พชรภัสจุนเจิมค่ะ สวยงามรูปร่างเป๊ะโอ
สวย้งามขนาดนี้ยังไร้ผัวเลยค่ะ
ย ร้อย เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ถ้ามันจะมีมันก็จะมี
ใช่
ถ้ามีแล้วดีแล้วค่อยมี
ใช่ อย่าดิ้นรนค่ะ เดี๋ยวเจอต่อ
นี่ไง อันเนี่ยเดินเข้ามาคุยกับดิฉันแล้วก็เล่าเรื่อง ความรักของตัวเอง เราฟังแล้วโห จ้างผู้ชายแต่งงาน1ล้านบาท
ใช่ค่ะ
และ7ปีต่อมาหย่าอีก1ล้านบาท
ใช่
เรื่องมันเกิดขึ้นตอนเราอยู่เท่าไหร่อัน
ตอนนั้นน่าจะเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยได้ใหม่ๆค่ะ กลับไปทำงานที่บ้านได้ประมาณปี2ปี
ตอนนั้นมันเรียนจบใหม่ๆแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็ไปทำงานกับครอบครัวค่ะ แต่เหมือนเราแบบเราเรียนประจำมา6ปีช่วงมัธยม แล้วเราเรียนมหาวิทยาลัยเราใช้ชีวิตด้วยตัวเองมาตลอด พอกลับไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกเหมือนโดนตีกรอบ แบบ2 ทุ่มต้องเข้าบ้านทำอะไรแบบว่าต้องระวังตัวอย่าให้คนอื่นแบบว่านินทาได้อะไรได้อย่างเงี้ยรู้สึกอึดอัด อยากออกจากบ้าน ตรงนี้แหละค่ะที่คิดเหมือนเด็กๆอ่ะแบบว่าอยากได้อิสระไม่อยากขอพ่อแม่ไปไหน อยากไปเองอยากทำอะไรเอง
อยากมีชีวิตของตัวเองอย่ามายุ่งกับหนู่นะ
ใช ก็เลยไปเจอผู้ชายคนนี้เขาเป็นชาวต่างชาติ เพราะตอนนั้นคุณพ่อค่ะทำงานด้านรับเหมาก่อสร้างอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าทำงานให้หลวง คราวนี้เราเริ่มมารับงานเอกชนคือโปรเจกต์ของโครงการฝรั่ง คราวนี้อันพูดภาษาอังกฤษได้
ค่ะ
ก็เลยว่าไปติดต่องาน แล้วเขาเป็น project manager ก็เจอกัน ก็แค่คุยกันเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
คราวนี้เหมือนบางทีเขาชวนแบบกินข้าวฝรั่งเขาจะแค่กินข้าวดินเนอร์เนี่ยมันคือเพื่อนกันได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกัน
อ่า อ่า
คราวนี้แต่แบบว่าเหมือนเริ่มมี gossip อะเริ่มมีข่าวลืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ที่บ้านก็เริ่มแบบไม่ happy แต่เราก็แบบอยากออกจากบ้าน
เออ
เขาเลยเสนอว่าเอางี้ไหม
เออ
เดี๋ยวเขาแต่งงานให้ ถ้าเป็นวิธีเดียวที่ต้องออกจากบ้านได้
คือฝรั่งคนนี้เสนอคุณ
offer มาเลย
ว่าแต่งงานกับผมสิ
ใช่ เราก็เลยแบบบอกว่าป๊าป๊าเขาขอหมั้นแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขารักคุณไหมอ่ะ
มันคงรักเรามั้งพี่เป็นล้านเลยอะ
คุณตกลงเหมือนเจรจาธุรกิจกันนะ
ใช่เหมือนเราตกลงกันแบบว่าเราลองดูไหมถ้ามันไม่ work เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาหย่าให้ถ้ามันไม่ work
คือคุณใจก็บอกว่าฉันอยากออกจากบ้านฝรั่งเสนอมางั้นก็แต่งงานสิจะได้ออกจากบ้าน
ใช่คือฝรั่งมันก็หน้าตาดีระดับหนึ่งอะเนาะเราก็เลยคิดว่าก็ลองดูวะอะไรอย่างเงี้ยลองดูเผื่อ
ลองดู
work อะไรอย่างงี้
แล้วคุณต้องจ้างเขาแต่งงานเหรอ
ก็คือมันต้องมีสินสอดทองมั่นใช่ไหมคะเราก็บอกเขาไปแล้วว่าถ้าเอาแบบประเพณีไทยเนี่ยสินสอดทองมั่นเนี่ยมันค่อนข้างวุ่นวายนะเพราะเราต้องหาสินสอดแล้วอยู่ต้องหาเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วป๊าป๊าก็เรียกมาเลย ขั้นต่ำมันล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งต้องมีอ่ะ
เอาแล้วเว้ยกูหาที่ไหนแล้ววะคราวนี้
ฝรั่งจะไปหาไหนอ่ะ
ฝรั่งบอกว่าไม่ใช่เรื่องของฉันนะฉันแค่จะแต่งงาน
ฝรั่งบอกว่าเอาก็อยากแต่งงานฉันแต่งให้แต่สินสอดฉันไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ my problem อย่างนี้เลย
เขาไม่มี1 ล้านบาท
เขาไม่มีค่ะ
งั้นคุณทำไง
หาเองค่ะ
เงินคุณเอง
ใช่
ตอนนั้นพ่อรู้ไหมแม่รู้ไหมว่าไอ้1 ล้านบาทคือเงินลูก
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
แต่คุณต้องการออกจากบ้านอะไรก็ได้จะทำหมด
ใช่ ใช่ก็คือตอนออกจากบ้านเนี่ยออกจากบ้านก่อนหน้านั้นแล้วออกไปรถคันเดียวเลยจากที่เป็นลูกคุณหนูทำอะไรไม่เป็นเนี่ยออกจากบ้านรถคันเดียวเลย
นี่ก็ดูซีรีส์เยอะไปนะ
ใช่
ขับรถไปด้วยความหยิ่งผยองฉันจะอยู่ได้ สุดท้าย
หมายังเอาไปเลี้ยงด้วยไม่ได้เลยอ่ะ
เงินกินข้าวตัวเองไม่มีหมาจะเลี้ยงได้เหรอ
ใช่ ใช่ไงพี่แล้วจากที่แบบก็ไปเหมือนแบบรับงานทำเหมือนแบบว่าไปเป็นเหมือนล่าม
ตอนนั้นที่คุณแต่งงานแล้วหรือยัง
ยังค่ะออกเริ่มออกไปก่อนออกไปเฟดตัวออกไปให้พ่อแม่เหมือนแบบวิวัฒน์กระตู้วูเหมือนแบบว่าลูกกูจะไปแล้ว
อ๋อตอนนั้นยัง เหมือนเป็นเด็กเรียกร้องความสนใจ
ประมาณนั้นเหมือนแบบอยากได้อิสระไม่ให้ใช่ไหมถ้าไม่ให้อันนั้นแต่งเลยอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไปทำงานได้โปรเจกต์มาโปรเจกต์หนึ่งให้เราไปก่อสร้างให้ก็เลยเริ่มเข้าสู่ธุรกิจก่อสร้าง
ตอนใช้ชีวิตครอบครัวแต่งงานชีวิตคุณเป็นไงบ้าง
โหพี่นรกทั้งเป็นเป็นอย่างนี้นี่เอง
คุณโดนอะไรบ้าง
เฮ้ยไอเรื่องที่แบบเขาทำงานหาเงินเลี้ยงดูเราเนี่ยตัดไปเลยเราทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเองแล้วเลี้ยงดูเขาด้วยแต่เราสร้างภาพให้เขาว่าทำงานคู่กันตลอดแต่จริงๆเขาไม่ได้ทำอะไร
ผู้ชายไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยขับรถให้หนูอย่างเดียวขับรถไปแล้วก็นั่งเล่นเกม iPad รออย่างเงี้ย เต๊ดในรถ
ดูแลไหมผู้ชายอ่ะไม่ทำอะไรดูแลเราก็ยังดีวะ
ไม่ค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งหนูไม่สบายหนูนอนแบบว่าคือห้องน้ำที่บ้านค่อนข้างกว้างหนูนอนแบบว่าล้มคือเป็นเหมือนอาหารเป็นพิษอะค่ะแล้วก็ล้มหน้าชักโครกเลยเหมือนคือเป็นลมตอนดึก มันตื่นเพ่จะมาฉี่กลางคืนเพราะกินเบียร์ไปเยอะก่อนนอนมาเดินข้ามหัวหนูอย่างเงี้ยไปฉี่อะ
ทั้งที่คุณน่ะนอนคว่ำอยู่ในห้องน้ำเขาตื่นขึ้นมาเห็นแต่ไม่ช่วยข้ามเราไปอีก
ใช่ ใช่แล้วหันมาถามเป็นไรอ่ะ
แล้วไม่ช่วยเหลืออะไรเลย
ไม่ช่วยเหลือเลย
แล้วคุณต้องทำไงอ่ะ
ก็คลานไปค่ะจะหยิบโทรศัพท์โทรบอกที่บ้านว่าไม่สบายไม่ไหวแล้วเขาก็ไปคว้าโทรศัพท์ไม่เธอจะทำให้ฉันดูไม่ดี
อ๋อเดี๋ยวภาพลักษณ์เขาดูไม่ดีอีก
ใช่แล้วก็เลยบอกแล้วให้กูทำยังไงอ่ะบอกโทรไปตอนเช้าสิรอแม่บ้าน
เขาถึงขั้นเคยทำร้ายคุณไหม
เขาเคยผลักค่ะเคยผลักอะไรเงี้ยเหมือนตอนเขาเมาแล้วก็เอาเบียร์สาดหน้าอะไรเงี้ยซึ่งแบบ เราไม่เคยโดนจากที่บ้านนะเนาะ ว่าเจ็บใจพูดแล้วมันเจ็บใจปล่อยให้มันทำได้ยังไงแต่ตอนนั้นเราดื้อเองอะเราก็ต้องรับผลของการตัดสินใจของเรา
ทำขนาดนี้แล้วคุณทนอยู่ได้ยังไงตั้ง7 ปีอะ
ตอนนั้นรู้สึกว่า มันเหมือนต้องรักษาหน้าตานิดนึงค่ะเหมือนเราดื้อแล้วอะ กลัวแบบว่า
อ๋อ
ถ้าล้มอะเดี๋ยวโดนกระทืบซ้ำจากที่บ้าน
เราบอกแล้วว่าเราจะออกมาเราต้องอยู่ให้ได้
ใช่เราต้องอยู่ให้ได้เราต้องไปรอด
คุณก็ทนมา7ปี
ทนค่ะทนทุกอย่าง
โดนอะไรอีกไหม สุดท้ายทำไมคุณถึงยอมว่า7ปีพอกันที
จริงๆคิดจะหย่ากับเขาเนี่ยตั้งแต่ วันแรกเลยด้วยซ้ำที่แต่งงานแล้วก็2 ปีแรกนี่ก็เริ่มวางแผนหย่าและจะหย่ายังไงจะยังไงวางแผนแต่จุดเปลี่ยนเลยคือเขาขอมีลูก
อ้าว ทำไมอ่ะก็ในเมื่อเขาก็ดูไม่ได้มาสนใจดูแลคุณอ่ะ
ใช่ คือตอนนั้นเราไปเที่ยวเกาหลีใต้ด้วยกันคือไปเที่ยวแบบว่าหิมะทุกอย่างโรแมนติกแต่มันปล่อยหนูอยู่คนเดียวอ่ะพี่มันไปเล่นสกีทุก slope เลยแต่หนูอยู่คนเดียวเดินชิลสวยงามคือแล้วเขาก็แบบว่าเอาอย่างนี้ไหมเราลองมีลูกกัน
เออ
เพื่อความสัมพันธ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
เออ
จุดนั้นเลยจุดเปลี่ยนเลยพี่มันเหมือนแบบแสงสว่างในสมองพลึบขึ้นมาอย่างนี้เลย
ทำไมอ่ะ
ว่าเป็นผัวยังไม่ได้จะเป็นพ่อได้ยังไงคะ
อ๋อคุณคิดอย่างนั้นว่า เธอดูแลฉันไม่ได้เธอจะมาดูแลเด็ก
ใช่หนูไม่ยอมให้ลูกหนูมีพ่ออย่างนั้นไม่เด็ดขาด
แล้วพอคุณคิดได้ดังนั้นในวันที่เขาบอกว่าเฮ้ยเรามีลูกกันไหมแล้วคุณก็เลยบอก จะใช่เหรอ
ใช่มันเหมือนแบบตึกอย่างเงี้ยในสมองเลยเพราะว่าเขาพูดเราไปเกาหลีกันช่วงประมาณมกรา
อืม
หนูตัดสินใจหย่าประมาณกุมภาเลย
อ้าวแล้วตอนนั้นคุณไม่คิดถึงหน้าตาศักดิ์ศรีอะไรที่พ่อแม่อะไรอย่างนี้แล้วเหรอ
ตอนนั้นยอมเดินหน้าเข้าหาแม่เลยเดินหน้าเข้าหาแม่กับพ่อเลย
คุณไปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของคุณอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ไปบอกกันค่ะว่าป๊าแม่ จะหย่านะ
เออ
แม่บอกหย่าเรื่องอะไรวะมีปัญหาอะไรอ่ะ
เออเออ
<laughs> ผมไม่เคยเล่าให้เขาฟัง
พ่อแม่คุณไม่เคยเล่าชีวิตของคุณให้พ่อแม่ฟังเลย
ไม่เคย เล่าแบบว่าเจอปัญหาอะไรบ้างเขาทำอะไรทุเรศทุเรศกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยเล่าให้เขาฟังเขาก็เลยเหมือนแบบแม่งงแต่พอเล่าไปบางเรื่องอย่างเงี้ยค่ะวันนี้แค่บางเรื่องแม่บอกมีผัวผิดคิดมีผัวใหม่ทันทีลูกอย่า
เออ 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 กลับกลายเป็นว่าคนที่คุณหลีกหนีมาตลอดชีวิตอยากจะออกจากเขามาตลอดชีวิตอย่างพ่อและแม่สุดท้ายพอเวลาคุณไปขอความช่วยเหลือ
ใช่
พ่อกับแม่เข้าข้างคุณ
ใช่
และเข้าใจคุณ
ใช่
คุณเคยเสียใจไหมที่ทำให้พ่อแม่เสียแบบที่เขาเจ็บหัวใจอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ พอตอนนี้นะคะคิดย้อนกลับไปเนี่ยเสียใจที่สุด
อืม
เสียใจที่สุดที่แบบเราดื้อเพราะจริงๆพ่อแม่เราเนี่ยคืออยู่ข้างเราตลอด
อืม อืม
แต่เราเนี่ยแหละดื้อเอง
พ่อแม่เคยซ้ำเติมเราไหม
ตอนแรกคิดว่าเขาจะซ้ำเติมแต่สุดท้ายไม่เคยซ้ำเติมเลย
เขาไม่เคยพูดว่าเราเลยเหรอ
ไม่เคยว่ามีแต่บอกว่าแบบคือป๊าค่ะผู้ชายเนี่ยเขาจะปลอบเราแบบว่าโอ้โอลูกอะไม่เป็นก็จะแบบว่า
ค่ะ
ป๊าบอกแล้วทำไมไม่ฟังป๊าป๊าอย่างนั้นป๊าอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ก็แบบเงียบๆไม่เป็นไรลูกอย่างที่บอกค่ะมีผัวผิดคิดมีผัวใหม่คอนเซ็ปต์แม่ประมาณนั้น
เออเออ เออ เออ เออเออ
แม่ก็เลยชิลๆแล้วก็เข้ามาคุยวันที่หย่าไปกราบเท้าป๊ากับแม่
เหรอ
อันขอโทษ
เออ
อันขอโทษที่อันไม่ฟังแม่กับป๊า
แล้วป๊ากับแม่พูดว่าอะไร
ไม่เป็นไรลูกเริ่มใหม่
อืม แต่ในวันที่หย่ามันไม่ได้หย่าง่ายอย่างนั้นไง
ใช่
ผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณเพราะเขาเกาะคุณแน่นมาขนาดนี้
ใช่ไม่ยอมปล่อยง่ายๆเลย
แล้วคุณทำยังไง
ก็ให้ป๊าจัดการค่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างกลัวป๊าเพราะเขารู้ว่าป๊าเนี่ยแบบว่าเหมือนแบบเขาเกรงใจป๊าเพราะป๊าเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
เขาก็เลยเหมือนแบบว่า คือยังไงเกรงใจป๊าทุกเรื่องก็ให้ป๊าจัดการหนูแทบไม่พูดอะไรเลยป๊าก็พูดภาษาไทยมั่วๆแล้วไม่รู้เขาฟังรู้เรื่องหรือเปล่าแล้วก็ลากตัวไปเซ็นหย่าแล้วก็ให้แบบกำกับข้างหลังว่าจะไม่ยุ่งกับสินทรัพย์อะไรทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยให้ปล่อยไปเพราะตอนแรกเขาบอกว่าเขาขอครึ่งหนึ่ง
อืม เออ เออเออเออ เออ นี่ไง แต่งงานจดทะเบียนไง
ใช่
เขาจะต้องมีได้รับสินเรียกได้ว่าที่แบ่งครึ่งกันน่ะ
อ่ะฮะ
สามีภรรยา
ใช
คุณมี่มากกว่าคุณต้องให้เขาแต่พ่อคุณจัดการเลยว่าจะไม่ยุ่งกับสินสมรสนี้
ใช่ จะไม่ยุ่งใช่เอาเงินสดไปแล้วที่เหลือต่อให้เป็นสภาพนงสภาพหนี้อะไรทางนี้จะแบกรับเอง
แต่มันยังไม่หมดเซ็นหย่าเสร็จเขาไม่ไปแต่ตัวใช่ไหม
ไม่
เราต้องทำยังไงอีก
ก็ตกลงกันค่ะว่าถ้าอยากให้เนี่ยให้ล้านหนึ่ง
ให้เงินสดเขา1 ล้านบาท
เงินสด1 ล้านบาท
พอผู้ชายคนนั้นมันได้จากไปจากชีวิตคุณแล้วมันเป็นยังไงอะ
ตอนจากไปเนี่ย ตอนนั้นคิดว่าตัวเองโอเค
เออ
แต่จริงๆแล้วเราไม่โอเคเลย
เออ
มันเหมือนแบบมันพอเขาจากไปก็ในสังคมไทยอะค่ะอ่ะแม่ไม้เนื้อหอมอีกคนนั้นคนนี้เข้ามาแต่ส่วนใหญ่เขาเข้ามาเพราะเปลือกเราไม่ใช่เพราะเราจริงๆ
อืม อืม เออ คุณรู้
รู้
แต่ทุกวันนี้อ้าวแล้วพอผู้ชายคนนั้นจากไปมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณนะ
สุขภาพค่ะเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพปวดนู่นปวดนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีจุดเปลี่ยนอยู่คือวันนั้นไปทำงานแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีไข้เหมือนปวดหัวตัวร้อนอะไรเงี้ยค่ะก็ไปหาหมอตามปกติพอก็ไปหาหมอปุ๊บ
อืม
หมอปิดไฟล์อย่างนี้เลยแล้วบอกว่าคุณหาหมอผิดประเภท
อ่า
เดี๋ยวนัดให้ใหม่แล้วมานะ พอเราก็มาตามนัดกลายเป็นต้องเจอจิตแพทย์
คุณไม่ได้เป็นปัญหาทางด้านร่างกาย
ใช่
คุณมีปัญหาทางจิตใจ
จิตใจแต่มันส่งผลกระทบกับร่างกาย
แล้วหมอระบุว่าคุณเป็นอะไร
ก็ตอนนี้หลังจากที่รักษาแล้วนะคะคือเป็นโรคดิสทีเมียคือภาวะซึมเศร้าเรื้อรังเห็นหน้าอย่างนี้นะคะภาวะซึมเศร้าเรื้อรัง
เออ แล้วคุณใช้วิธีไหนในการที่จะเยียวยาชีวิตตัวเองอีก
เพิ่งมาเจอสัจธรรมกับกีฬาเนี่ยแหละค่ะก็อย่างที่บอกออกกำลังกาย
คือการออกกำลังกาย อาการไอ้ต่างๆปวดเปิดของคุณ
ลดลงค่ะ
เออ
เหลือเชื่อมากแล้วยาทางด้านจิตแพทย์ก็ลดลง
การออกกำลังกายมันทำให้ชีวิตคุณกลับมาดีขึ้นอีกครั้งไหม
ดีขึ้น มันเหมือนเรามีอะไรที่เราได้โฟกัสไปแล้วเราตัดขาดตัวเองจากโลกภายนอกไปประมาณ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง
นี่คือความมหัศจรรย์ของการออกกำลังกาย
ใช่จริงๆ
ขอให้คุณทำต่อไปนะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอให้คุณทำต่อไป
<laughs>
แล้ววันนี้เราขอบคุณคุณมาก
ค่ะ
ที่คุณได้เสียสละมาเล่าเรื่องราวชีวิตจริงของคุณ ตั้งแต่ต้น จนถึงวันนี้ คุณว่าชีวิตที่ผ่านมาคุณได้อะไรจากมันบ้างคะ
ได้บทเรียนราคาแพงมากไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินนะคะที่แพงกับตัวเองด้วยที่ราคาแพงมากคือทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายเราแย่ไปเลยเราเสียไปเลยคือบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ 100% เต็มเพราะร่างกายเราไม่พร้อม แล้วมันทำให้เราคิดได้ว่าเราอย่าประมาทกับชีวิตเราอย่าล้อเล่นกับชีวิตชีวิตเป็นของเราจะสุขจะทุกข์มันคือเราไม่ต้องแคร์ชาวบ้านหรอกค่ะชาวบ้านไม่ได้มาทุกข์กับเราเวลาเราเจ็บเราปวดนอนโรงพยาบาลเขาไม่ได้มานอนกับเราด้วย รักตัวเองให้มากขึ้นเห็นคุณค่าของตัวเอง
และพ่อและแม่
และพ่อและแม่สายเลือดมันข้นกว่าน้ำอยู่แล้ว
ขอบคุณมากค่ะคุณอั๋นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าใครที่ไม่ชอบกินน้ำเปล่าดิฉันจะทำให้น้ำเปล่านั้นดูน่ากินมากยิ่งขึ้นสักครู่เดียวค่ะ